สวัสดีครับผมจะส่งลูกค้ารอบก่อนเที่ยงนะครับ <laughs> ก็อันนี้เป็น Golden Eagle นะครับรุ่น อ่า MK สิบหก นะครับผมเนี่ยให้ดูตัวปืนกันมีโปรโมชั่นแถมด้วยนะฮะนี่นะครับ number <laughs> ก็เป็นอ่านี่ครับ เอ็ม ซี หกห้าเก้าสี่ เอ็ม ที นี่เป็น MK สิบหก เนาะเป็นสไตล์นะครับนี่ก็มีโปรแถมให้ตู้บีบีพันนัดแล้วก็แก๊สไร้พางหนึ่งกระป๋องนะฮะเอาไปเล่นได้เลยนะครับ <coughs> แล้วก็เป้าสิบแผ่นพร้อมส่งนะฮะโอเคนะครับของสูตรฟรีในกล่องก็จะมีอะไรบ้างเราทดสอบก่อนส่งเนาะสไตล์ของเรานะฮะ ถ้าไม่ยิงก็ไม่ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าแก๊สรั่วหรือเปล่าอะไรยังไง โอเคนะครับอันนี้ก็จะมีอะไรก็มีลูกมาให้นะฮะโอเค แล้วอื่นก็มีคู่มือให้ นะครับผม ก็ตามที่เขาให้มาจากโรงงานนะฮะเนาะ โอเคถ้าน่าจะมีไม้สองลำกล้องเลยเนี่ยแล้วลูกติดก็งอออกก่อนนะฮะ ถ้าปืนแก๊สนี่มันมันไม่ได้นะฮะคือ ถ้าเรายิงซ้ำอาจจะเสียได้หรือว่าติดขัดเนาะ ก็ไม่มีอะไรผมไม่เห็นมีอะไรแล้วตัวนี้นะฮะโอเค ก็เดี๋ยวผมเติมแก๊สให้ไปเลยนะฮะ นี่เราก็ต้องค้างโบ๊ะ เอ่อเราจะฉีดซิลิโคนหน่อยฮะก็ดึงมาเนาะนะครับกดตรงนี้ข้างล่างนะฮะ ที่แป้นไอ้นี่ฮะเป็นสีชมไอ้สีส้มด้วยนะฮะ โอเคนะครับก็ดึงนะ <laughs> แป๊บเดียว ชอบดึงนะฮะแป๊บเดียว แล้วก็จัดส่งให้ลูกค้าทุกวันนะฮะสนใจก็สั่งซื้อได้ราคาไม่แพง option ของแถมเราก็เยอะแยะนะครับผม หายห่วงนะครับผมประมาณนี้ โอเคนะฮะ ก็อันนี้ก็ ฉีดนั่นด้วยนะฮะ ปากแบ็คนี่เป็นรุ่นใหม่ ที่เราจะใช้ลูกอย่างดีเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวจัดส่งให้อย่างดี โอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับผมงั้นก็สนใจรุ่นไหนก็สั่งซื้อได้นะครับเราจัดส่งให้ทันทีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ